สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับนี่เจ้าก็อตซิลล่าเดินครับซิลล่าเดินครับ โอ้เดินครับเดินครับ เจ้าทีเร็กแหมเอา เดินเรียงกันเดินเรียงกันครับ อ่า กับเจ้าเป็ดของเรา แหมเป็ดไต่หัวอย่างเดียวนี่เป็ดไต่หัวอย่างเดียวนะ อ่ามีอะไรอีกครับ ซุปเปอร์ฮีโร่ครับแปลงร่างแล้วครับ เอออ๋อแหวนครับแปลงร่างนะครับเออ ครับของเล่นเต้นได้แล้วครับมีตัวอะไรบ้างครับนี่บัมเบิ้ลบี อ่า กับเจ้าลิง อ๋อมีวัวครับวัว กับหมู อ๋อ กับนี่ ซุปเปอร์ฮีโร่ของเราครับ เออ เจ้าอุรา เออ กับ เป็ด อ่า โอ้เต้นครับเต้นโชว์เต้นโชว์เออ อ่าฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย